สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พี่เกณฑ์จะมารีวิว รถไถ DIY จากฝีมือพ่อ ประดิษฐ์ขึ้นจากกล่อง และนี่ก็เป็นล้อ อันนี้เป็นฝาน้ำมัน นี่เป็นท่อ
วันนี้เข้าบ้านกันแล
ตรง้นี้ก็เป็นสายพาน
ว
สาลี่
เล่นดีๆดิ
โอ้ เป็นไงพี่เกณฑ์ดีใจไหมครับ โอ้
เดี๋ยวจะวิ่งให้ดูนะครับ
เป็นไง เดี๋ยวรอบหน้าจะมาสอนวิธีการทำให้อีกรอบหนึ่งถ้าเผื่อ เพื่อนๆคนไหนจะสนใจ อยากจะประดิษฐ์อีแต๊กเล่นเองที่บ้าน
ไม่ต้องไปซื้อที่ไหนแล้ว
ใช่ ประหยัดเงินด้วยใช่ไหม
ใช่
เราก็เล่นแบบนี้แหละเนาะ เอาละเดี๋ยววันนี้ขอตัวพี่เกณฑ์ไปเล่นรถอีแต๊กก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนเร็ว เกณฑ์